มันสิขึ้นมาซ้อแล้วเนาะ สะดุ้งตีง กะเงี้ยเอาตะปะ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 โทปะทัง
กระเมียง
ปะโทปะทังกันละ
3 4 5 ตัว
คือตัวใหญ่แท้ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยังสะดุ้งอีกแล้วครับอยู่ใส่ก็อยู่ห้วยบ้านนี่เนาะ มองนี้เอิ้นเป็นห้วยบ้านแล้วกันพี่น้องบ่ห้วยฮู้จักชื่อปานใด ห้วยบ้าน อุปกรณ์อุตภปาคือบอนดีแท้ อุปกรณ์เอามากะด่าง2เส้นเคิงพี่น้อง ด่าง2เส้นเคิงกับคาสะดุ้ง8ศอกครับ ทีมงานกำลังใส่พี่น้อง กำลังสิเข้าช่วง5 โมงนะสะดุ้งซื้อมาอีกแล้วพี่น้อง เงินหมดไปน้ำสะดุ้งแล้วล่ะผม เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานอันนี้มีอันนี้ครับแล้วตากสะดุ้งมีของครับพี่น้อง เอานี่แหละครับห้วยบ้านผมอะ ถ้ารุ่นไปต้องกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานกันนะครับโอ้เป็นตะคืออยู่พี่น้อง เป็นตะมีปลาตะเพียนแน่อยู่เด้หน้ามันโจกโจกไหม เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานกันพี่น้อง แล้วแรงแล้วแรง เป็นปลาใหญ่อะไรปลาน้อยเด้ปลาสูตรบ่ฮะ ปลาสูตรเด้หั่นเนาะ เป็นปลาสูตรไล่ปลาน้อยแม่นั่นแม่ เฮ้ยจะเป็นว่างแห้ง ตู้
มันเป็นมิน
มันก็มิดแล้วเนาะ เพราะว่าหมองนี่บ่ท่านบ่ไหลแห้งพอทางฝุ่นพี่เรามองฝุ่นไหลแห้ง จึง ลากไปทางฝุ่น นะแล้วแรงปลาตะเพียนสัก2-3ตัวนะ ฟอดยังขึ้นนั่น
ว้าปลาซิว
อุ้ยปลาซิว
ปลาซิวพี่น้อง
เอารางเส้นศูนย์มาทำไม
ปลาซิวปลาซิวเต็มเลย
คุณปลามันเรียนอยู่ผมปลาสู
เสียจังได
เฮาบ่ได้เขาก็ต้องย่างไปตัวเนาะมันบ่ได้ย่าง เดมาแล้ว
มันอยู่ จะบ่ได้ย่างไปดีดี
ก็ลงไปนี่มันบ่เป็นหยังหรอกตอดไปใส่หม้องน้ำไหล สันจะปูเป็นตะมีไปไทยเนาะหม้องสีเถารอๆทางไปสีเถา แต่เก่าบ่พลาดได้เฮามาห้วยบ้าน ตอนนี้เขาเจ้าแหบบ่ล่ะพี่น้อง เฮามาแหบหลาเขาเจ้าแล้ว พูนออกไปเลาะทางผุดน้ำไหลๆ
น้ำมันหลายปะนี่
โอ้ปลาซิวคือหลายแถวนี้ โอ้ปลาหยังนั่นบ้วยขึ้นมาหั่น บ่เวียงมาทางพี่จักหน่อยเนี่ย ค่อยๆขยับไปแล้วปะ ค่อยๆขยับเขยื้อน เป็นแต่มีปลาตะเพียนแท้ มีหยังก็มีแต่อย่ามีปลาโดทั้งปลาโดเลยพี่น้อง โอ
ปลาซิว้ ปลาซิวงากๆเลย
ปลาซิวหลายเนาะ
ที่นั่นแล้วไหลเอาปลาไปเลย
ย่านอยู่ ปลาอีหยังโดดออกแซวๆ ข้าวมูล เอาไปให้แมวแหน่
คุณน่ะมันบ่อยมันคือบ่เข้ามา
เขาก็ยามไปใส่เพียข้างหน้าไปสิ
คุณ คุณมันกินปลาหน่อยอยู่ บ่คือเราก็ไปยกหน้าต่อพุ่น นี่สิไปย่างหม้องนั้นก่อนอยู่บ่
ก็อันไหนคือซั่น ยับไปเบิดซุหม้องแล้วเนาะพี่น้อง แต่ปลาซิว
โอ้ ปลาซิวไปให้แม่ไป
เอาไปให้บักหมีดำ เวียงมาทางหน้าๆพี่กัน แล้วก็สาดน้ำเข้าไปในนี่ ไล่มันออกมา นี่ไหม ไล่มันออกมา
พูด หาอยู่พูด เออ
มีแต่ปลาซิวเนาะ
ก็ปลาซิวน้อย
สิได้ยับได้ย้ายเด้บัดนี้พี่น้อง สิได้ไปทอเด้บัดนี้ ไอ้เจ้าบาทนึง
ปลามันชินน้ำแล้ว
แต่เก่ามันต้องมาซ้อเนาะ
อืม
พุ่นแต่ว่ามันบ่อนเป็น
นอกจากฝนสิตกใหม่ อืออิหยังอิหยัง
เอาไม่หยังล่ะปลาเข็ง
อิหยังอิหยัง
เอาแน่ปลาเข็ง ปลาขาวมุ่นคือหลายแท้วะ ปลาขาวมุ่นแล้วก็ปลาเข็ง
ปลาขมวนหลายหลาย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวพักกันใหญ่กันนะครับ ใหญ่มาปากทอแล้วพี่น้องเอาไว้ใส่นี่ของเอา ของก็น่าตัด เอาไว้เห็นนะ คนไทยกับว่ายังหมองอยู่ด้วยบัดนี้พี่น้อง ปลาข้าวมา โดดออกแล้วนั่นตัวนึงเลยนั่น
อิหยัง
ก็ยังว่าปลาเขา
อิหยัง
ก็แย่งเอาคือบ่เอาเนี่ยนั่นเขามุ่น เอาปล่อยทิ้งหมดเลย <laughs> 3 ตัว 4 ตัว
มีแต่กะแยง
ก็แย่งคือหลอดได้วะ ก็แย่งหน่อยเหรอ
ฝนสิตกบ่กะแยงมันคือขึ้น
ฮะ
ฝนสิตกบ่กะแยงมันคือขึ้น
โอ้ยมันเป็นศูนย์รวมเลยพวกนี้มันยังเอียงบ่อนอยู่แต่บูผู้เดียวตัวละ ปลาเขาฟังปลาข้าวบ่ เห็ดเผิงก็หายากยากเมื่อยก็เมื่อย พากันไปหาเห็ดเผิงอย่างตายออก
มันบ่นี่ก็บ่มี
บ่เคยจักเที่ยอยู่นี่ บ่เคยได้กินเด้บ่เคยหา นั่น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 กระแยง
โอ้ก็แยง
เป็นฝูงเลยกระแยงสองตัวเอาแน่นะโอ้ยป่าแมว แมวมันบ่กินได้กระแยง ป่าแมวเฮียพี่น้องป่าซอยดอกดูเมื่อกี้ ซอยดอกดูเฮียสองเฮียตัวหนึ่ง ได้กระแยงสองตัว ตัวใหญ่บ่เท่าๆ
เท่า
เอานับพี่น้องกัน10ตัวนี่คือแกงใส่น้ำมันสมได้เลย2แล้ว มาพี่ ปลาตองบ่วะ นี่บ่ข่อยเนี่ยโอ้ดึกๆอยู่เด้ดึกๆอยู่เด้ เอา ดึกๆแนวใดคือบ่เห็นปลา พี่น้องดึกๆเออดึกๆแนวใดคือบ่เห็นปลา
เห็นแนวใด
จังซี่นี่ปลาเสี่ยมมันอยู่จั่งใดฮึ อยู่ในอุ่มแล้วเนาะ
จักแหล้ว
เพราะว่าปกติปลาเสี่ยมมันหลายแต่เดี๋ยวนี้ปลาเสี่ยมปลานาง ยามมันน้ำแดงมานี่ได้เป็นเทื่อละ10โลพุ่นเด้อยู่นี่10โลแล้วก็ดองไว้กินแล้วก็กินบ่ได้บัดนี้เหม็นหึ่งๆบ่แม่นเหม็นดอกมันกลิ่นหึ่งๆ
โอ้ยเธอเอ้ยฟังปลาขึ้นหัวคักคือบ่มาเอาน้ำเพิ่นเนาะ
โดนไปตอนไหนคือบ่บอกแน่
โอ้ยฟังฝนตกว่าหัน
คือบ่บอกแน่
พระเจ้าได้หลายบ่
นี่ต้องพอยายคิดว่าเพิ่นได้ว่าซั่นต้องปลาข้าว
โอ้ยบ่มาบอกข่อยนะเนาะบ่รู้เรื่องเลย
มันขึ้นหัวบัดนี้มันลอยหมู่อัน เอาปืนมายิงเอา
เออ
ซุมข่อยล่ะบ่รู้เรื่องหยังเลย
โอ้ยบ่มีซะบัด
<laughs> นี่ล่ะก็ได้แต่บ่มีนี่ <laughs> บ่รู้เรื่องเลย
หัวก็บ่ได้ดอกเห็นแต่เพิ่นมาเอา ว่าเขาบอกนี่ ได้หลาย เขามายิงเอา
อืม
ห่วย โอ้แต่สะอ่อนเนาะ
ปลาขาวมันขึ้นหัวมันบ่ตัวใหญ่ดอก
มันเป็นหยังเมื่อคืนจั่งซั้นมันเป็นหยัง
มันน้ำเน่านี่แล้วน้ำนี่มันใสแน่แล้วแต่ว่าหันแดงครึ่งครึ่ง
อืม
น้ำมันน่าลงมา
โอ้มันนอกน้ำเนาะ
เออมันนั่นแม่นบ่มีอากาศ นี่มันขึ้นแน่แล้วตัวนี้ เอออ่อน
เฮาบ่ละบ่ได้มาเอานำเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ต้องไปยี่สิบก็บ่ได้กินเพราะโตย่ามนั้นมาหมุดปอดปอดอยู่บ่ย่ามปลาขึ้นหัวบ่มาเอา
<laughs> เพิ่นก็บ่รู้บ่ฮึ่งใด
เพิ่นงานออกมาเพิ่นพ่อเพิ่นเห็น พวกมันดูตัวมาเอาหลาย
ห่วย
มาหน้ามาพ่อเพิ่น
อืม โอ้ยเหี้ยแตก
ยับบ่ล่ะ
นับบ่
ยับไปหม้องใดหม้องต้องไปหม้องโจกๆเลย
บ่สั่นก็ไปพุ่นละป้านี่ ขี่รถไปนี่
หม้องใด
มองหน้ามันพุ่นละ
หม้องใดวะ พูนทั้งรุมพู้นน่ะ
อืม
เออปะจะได้ย้ายเด้พี่น้องบ่ค่อยเข้าแล้วก็ได้
กินโคกโลกฮ้อนมาฮ้อนคักฮ้อนแน่
แม่นซะ
เออ อยู่ห่มก็คือบ่ได้อยู่ห่มอย่างเงี้ยไรคนๆอยู่
หืม
น่านตกฝนก็ได้
บ่ตกง่ายดอก ข่าวก็บ่เห็นว่ามีพายุเด้เนาะ คุณแม่ป่าบ่อนหลายๆเฮาคือบ่ได้นำแหน่
บ่อนหยังบ่อนบ่ได้มาหาเฮา
เออมันบ่มาทางนี้เนาะ
มันบ่ได้มาหาเฮา
นี่เด้เขาหมดได้แล้วตัวนึงเฮ้ย
เฮ้ย
ในปัญหาเฮาสิหนีแล้วได้แล้วเด้น่ะ2ตัว3ตัว <laughs> นี่แต่ปลาขาวมน
รอดแต่นั่นก็หนีรอดดังซ้ำ
พู้น โอ้เสียดายแต่บ่ได้ให้แมวเลย
ง่ายๆๆเอาข้างหยัง
ข้างหยังล่ะ อีกหม่องนึงล่ะพี่น้องหม่องนี้ล่ะปลาสูตร ไม้นี่เคยได้ปลาสูตรเด้อ กดดง ข้างล่างก็จะมีปลารดฝรั่ง
ปลาบ่อนดีเด้อ
ข้างล่างอ่ะ
เออ
มันสิขึ้นมาซ้อนล่ะเนาะ สะดุ้งตีง กะเงะเอาตะปะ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 โทปะทัง
ไปเงี้ยง
ปะโทปะทังกันละ
3 4 5 ตัว
คือตัวใหญ่แท้ ป๊าดนั่นดีได้แกงซะน้ำเมส้มแล้วพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันเป็นเทียเดียวแล้วก็เทียสุดท้ายเทียแรกเทียสุดท้ายดี ก็สิมาเกาะอู้พุ่นน่ะปลาตองขึ้นอุ้ย
ขออนุญาตบ่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลากระเทย
อีหยังนางฟ้า ป๊าดปลาตองคือบ่มาเข้าสะดุ้งนะ ต้องปลดอันนี้พร้อม
โอ้ย
ระวังมันตาบเอาเด้อ ป๊าด มันจะกระแย่งล้วนๆอุ้ยนี่มันบ่อนเขามาใกล้เขาใกล้เขา เอาถือไว้กันนะไปเอาของโอ้บ่ อีกจะบ่ายกันพี่น้อง ว่าสิไปเอาของไหม มันก็มาซ้อกันแล้วเนาะอยู่นี่เนาะมองหนึ่งมองหันเขาลงได้บ่นะบ่ได้
จักแล้ว
บ่เคยลงเห็นเนาะ ไปติดต่อเขาเจ้าซะ
เออ เออไปทางใดล่ะบุ
อีโด
แม่นสะดุ้งขาดแล้วบ่พี่น้อง
ห้วยบ่ไปไหลงุมหัวมันวะ ฟอดขึ้นเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย รุ่นอยู่บ่พี่น้องอยู่บ่
เออ
เบิ่งกันนะมันขาดบ่นะ
บ่ขาด
เห็นบ่มันก็สิยังว่าสิได้แตะบาทแรก โม่หมองนี่เขาจะเอาถมไปเลยอ่ะเห็นไหม
แต่
ข้างหน้าเขานี่เด้ที่มันเป็นบัว ถมแล้วก็เสียหน้าเลยเขาเดี๋ยวไปแล้ว ของผู้ใดนี่ ปลาตอง
เป็นวิธี
ปลาตอง
โอ้หลายเติบ
ปลาตองหลายเนาะ ปลาตองหลายอยู่เด้พี่น้องผู้ใดบุยบายบุยบายเต็มเลย ย่านตะมาเขาสะดุ้งอะไร
ก็ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆบ่ตัวหยัง
สะดุ้งตีง
หึ หึ
สองโต
เฮ้ย
กระแยงกระแยงบ้าน
อืมสองตัวเนาะ
ลุงดูสิตังลองดู
บ่
เอาบ่
สิฆ่าหนัก
นั่นค่าแล้วเนี่ย ผู้ตัวใหญ่ๆ
กลางปีก
อ๋อนั่นเด้เจ้าของเป็นพ่อแย่นั่น เฮ้ย
很六代。
ไม่ดื้ออีกวะ โอ้โห โอ้ บ่อนบวยบายบวยบายทำไม มา มันเป็นหยัง
ของ
ตี
อืม
เอ้าโอ้ยโอ้โอ้
ปวดเข็งไง
หมอเทศ เอาคือตัวใหญ่เถอะพี่น้องอุ้ยแม่ค่ะเอ้ย มันสิว่าแม่ไข่มันไข่บ่นี่ ไข่บ่นี่ แต่เข็งใหญ่
ไปพ่อไปทำแบบนี้ตอบ
สิพากันไปใส่ปะไปสันเจ้าปูพี่น้องสิไปคลิปต่อไปไปสันเจ้าปู
ไปตามพ่อครูเรา
เอาอีกจักบาท2 บาทเดี๋ยวพาเบิ่งผลงาน พากันย้ายหมายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ขี่ผ่านสะพานเดี๋ยวเราเบิ่งว่าวิเคราะห์สิเอาบ่ คันบ่เอาสะพานเราก็ไปสันเจ้าปูสองหม่องนี่แหละพี่น้องมองได้ดีก็ไปมองหันละ มองนี่นี่มานปากกะแยงเนาะ
อุ้ยของหยังเนาะบัดนี้ อืม
เอากะแยง เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องจะพาเบิ่งผลงานนะครับ เอาไม่มังหันอยู่ใส่รูดบ่ คือบ่เอาขึ้นมาเนี่ยสิเลย
มันหลุดลง
รูดลงไปจอยพี่น้อง บ่แม่นมันขาดอยู่บ่ล่ะสะดุ้ง
อ่า
แมลงคือสิเอาข้างนอก โอ
โอ้ยพี่น้อง้ไป
เอาโอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ค่อยมานปานใด ย้ายไปตั้งหลายหม่องพี่น้องนี่ก็มาพ้อหม่องนี่แล้วก็ได้ปากกาแย่งปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเนาะพอแล้วแรงพี่น้องเดี๋ยวพากันย้ายใหม่ โอเคเนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย แล้วแรงอยู่พี่น้อง